สวัสดีค่ะชาวเพจของป๋าแสวงนะคะป๋าแสวงการเกษตรนะคะหลังจากที่เจ๊เหมียววันนั้นที่เข้ามาไลฟ์สดสวนนี้เนาะก็ได้ฉีดอย่างเงี้ยต้นอย่างเงี้ยต้นประมาณนี้เลยเราใส่ไป10 ซีซี
เรา
10 ซีซีเท่านั้นดูใบรัด แตกกระฉูดรูดม่านรัดยังไงเนี่ยดูดิทุกต้นเลยนะแล้วทุกต้น
วันนี้เจ๊เหมียวก็ได้พาทีมงานเข้ามาดูนะครับติดตามผลของเจ้าซอมบี้นะครับ
ดู ตามคุณป๋าเลยโรยขี้ไก่โรยขี้ไก่เสร็จ
นี่ครับ ผลงานของเจ้าซอมบี้ดูนะครับ
ขนาดต้นเล็กต้นเล็กเราก็จะรัดแตกแบบนี้เลย
ดูอย่างต้นนี้นะครับ
แล้วมันรัดทุกต้นไปดู จ้าว่าไงจ้า
รัด จะพูดเลยครับเจ๊ ผลงานของเจ้าซอมบี้ครับใช้ได้ครับประมาณแค่ไม่ถึง10
สุดยอดไหม
วันนะครับนี่ครับประมาณ
7 วัน 7-8 วัน
8-9 วัน
9 วัน
ครับผมนี่ครับ
7 ถึง 10 วันประมาณนี้
ยังไม่ถึง10 วันดีนะครับดูรัดครับ
ดู อันนี้ประมาณปีกว่าๆนะ
ต้นนี้ประมาณปีฝ่าๆครับส่วนนี้ก็ปีฝ่าๆทั้งนั้นเลยครับ
ปีกว่าๆนี่
ยังไม่ถึง2 ปีนะครับ
แล้วเราก็อยากจะรวยเยอะอีกทำสูตรป๋าแสวงปลูกแม่ง3 ต้นเลย
ดูสภาพของเจ้าซอมบี้ครับดูครับ
3 ต้นนี่เลยรัดจริงๆรัดแบบใบอ่อนเลยอ้าวต้นไหนพี่จ๊ะทั้งสวนส่วนนี้กี่ร้อยต้นนะ
แต่ละต้น
ส่วนนี้800 ต้น
800 ฝ่าครับ ไม่ใช่800ทวนนะครับ
800 800ก็เยอะแล้ว
อาจจะเป็น800ฝ่ามั้งครับเพราะเอามาซ่อมอีก เยอะนะครับ
เอามาใส่ป๋าแสวงบอกว่าใส่ดูใบอุ้ยใบใหญ่มากแล้วก็ ดูใบที่มันแตกออกมา
วันนี้ผมโทรไปถามที่ตะปอนที่ผมไปรัดไปฝังเข็มกันมาก็บอกว่าโอเคครับตอบรับมาดีมากเลยครับวันนี้ที่ตะปอนนะครับ
จ้า
ที่ผมพาลูกน้องไปทำมา ตอบรับดีมากเลยครับเขาบอกว่า อีกประมาณสักเดือน2 เดือนเดี๋ยวจะให้ไปเสริมต่ออีกหน่อยครับ
เพราะว่าดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับดีมาก
แตกฟื้นดีมากเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันที่สวนที่เรา
ดีมาก ฟื้นแล้วนะครับของเขาฟื้นเลยครับทุเรียนที่ว่าใกล้ๆตายนี่ฟื้นแล้วนะครับ
ฟื้นเลยโอเค
ตอนนี้ ก็เจอเจ้าซอมบี้เข้าไปนะครับ
นี่นะคะนี่นะโอ้โหแบบ ดูใบดีแบบ มันรัดแตกเขาบอกว่าทำยังไงทุเรียนไม่รัดยืนทื่อยืนแข็งยืนแบบ เป็นแบบเหมือนอะไรนะ อันนี้เรามาขนาดเรามาปลูกใหม่เอามาปลูกใหม่มันก็ยังรัดเนาะทำไมมันรัดทุกอันเราหยอดเจ้าซอมบี้ไป แต่ละต้นเราดูเลยว่าเราจะหยอด5 ซีซีหรือ10 ซีซีเรากะได้เลย เรากะเอาว่าเราจะหยอดไซส์ไหนไซส์ไหน เราไปดูป๋าแหวงกำลังดูลูกน้องอยู่สวนป๋าแหวงทุกสวนจะมีกล้วยนะ ป้าทำไมสวนป๋าแหวงต้องมีกล้วย
มันเป็นรายได้เสริมครับของปลูกกล้วย
ของกล้วยกล้วย ดูดิหูรัดอุ้ยทำไมมันใบงอแบบนั้นเลยล่ะป้า
เกือบตายมั้ง
มันรัดเกือบตายเลยเหรอ มันรัดใบหัก รัดกิ่งจะหักมันรัดแบบไหนรัดอย่างนี้เลยเหรอป้ามันหักหรือว่าเป็นอะไรทำไมใบมันหักที่เราแต่งกิ่งไปแล้วมันงอขนาดนี้เลย
อ่อนมาใหม่เจ๊
ฮะ
มันอ่อนมาใหม่เลยนะ
ลมมันพาหรือว่าไง อันนี้เขาเรียกทุเรียนข้างใช่ไหม ทุเรียนกิ่งข้างกิ่งข้างก็จะเป็นทรงแบบนี้เนาะ กิ่งข้างแต่รัดโอ้โหรัดจริงๆที่เราจากที่เรามาหยอดส่วนนี้ก็10 ไร่เจ้าเหมียวปลูกไป800 ต้น แตกเนาะตรงนี้800 ต้นเดินดู
แตกสวยมากอะ
แตกแบบสวยเลยเนี่ย
นี่ปลูกอันนี้ปลูกแน่นอนนะปลูกห่างวานะ
ปลูกห่าง1 วา3 ต้นอภิเรียม9 ขา ประมาณนี้เลย9 2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่า 2 เมตร
ประมาณ 2เมตร
2 เมตรกว่า
2 เมตร1 เมตร2 เมตร แล้วก็3 ต้น พูนต้นลงมาก็เป็นกลมๆเลยแล้วก็เราปลูกไปเลย3 ต้น
อันนี้ได้ แปลงนี้ได้ไร่หนึ่งก็24 24 คูณ 3 24 คูณ 3เป็น6 72
60 72
72
แปลงนี้ไร่72 ต้น
72แล้ว10 ไร่ก็เป็น720 ต้น720 ต้นมีหัวไร่ไปขอบนอกอีกใส่ขอบนอกอีกไปดูขอบนอกกัน
นอก ขอบนอกที่เรามาลงอีกอะ รอบนอก
ร้อย 800 กว่า
เยอะ 800 กว่า
เราคูณกันแบบเห็นๆเลยว่า
4 วา4 วา
ห่าง4 วาเหรอ
4 วานี่ไง
ห่าง4 วาแบบอ๋อท้องร่อง
ช่วงหนึ่งก็4 วาครับ
ห่างแบบนี้คือ
เท่ากับท่อไอ้สลั่นเลย
อันนี้คือ
เฮ้ยไปคอควาย
ฮะ
ควาย
ท่อมันก็4ท่อ
2 เส้น 4 2 เส้น
อ๋อ4 2
8 เมตร
8 เมตรห่างช่องกลาง 8 เมตรแต่ว่าช่วงแต่ละ
เมตร8 เมตร8 เมตร ได้
ดูนี่ดูนี่แตกไป
อันนี่ ดูป๋าแต่ง ดูป๋าบอกว่าแต่งกิ่งแบบนี้เลยแล้วก็รัดแตกใบป๋าก็บอกว่า จากต้นหนึ่งคูณไป3เลย
สูตร
อันนี้สุด
พุ่งเลยนะ พุ่งขึ้นเห็นทันตาเลยเราแต่งกิ่งแต่งอะไร
เนี่ยปีกว่าเลยดูสุด ไหนสุดป๋าชูแขนหน่อย
พอมันรัดมาแล้วพุ่งจริงๆเนี่ย
สุดปลายนิ้วแขนเลยแต่งกิ่ง
พุ่งแปลก
มันสุดยอดจริงๆนะเอ้ยซอมบี้นี่มันแบบสุดยอดแล้ว7 3 21คูณยังไงวะเมื่อกี้
ไร่หนึ่ง72
นี่
ต้น
ไร่หนึ่ง72 ต้นอ๋อเพราะปกติไร่หนึ่งมันจะแค่24 ต้น เราคูณไป3
ปีเดียว
ปีเดียวทุเรียนปีหนึ่ง
ปีกว่าปีเดียว
เราคูณไป3มันเป็นไร่ละ72คูณไป10 ไร่
นี่ดูทุเรียนปีเดียวดู
โอ้โหสุดยอด
ความสูงเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย
นี่ทุเรียน ความสูงดูทุเรียนปี
2-3 เมตรนะมั้ง
แปลงนี้3 ปีกว่าปี 4ได้ลูกอะ
3 ปีกว่าปี 4ป๋าบอกว่าเอาลูก
ไหนบอกปีหน้า
ปี 4ปี 4
อ๋อปีหน้ายังไม่ข่มขืนนะครับ
ก็มาดูกันวันนี้ก็ช่วงบรรยากาศเย็นๆ เราก็เข้าสวนเจ๊เหมียวพาเข้าสวน ต้นโตเร็วดีจริงๆเลยนะป้าแบบนี้คือมันมีไหมไอ้พวกรากเน่าโคนเน่าอะไรเนี่ย
ไม่มีจบเลย
แผลที่ว่ารอยเนี่ยไหนเจาะตรงไหนป้าชี้ที่ฝั่งดิ
นี่หยอด
อันนี้อ๋ออันนี้เราหยอดเออใช่ 10 ซีซีป๋าแสวงบอก10 ซีซีแล้วห่างอันนี้ป่าเขาก็อยากเสริม ห่าง9ขาเลยกี่อัน
อันนี้ เกือบ3 เมตรตัวนี้
2-3 เมตรอันนี้ห่างกัน3 เมตร
2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่าแล้วก็จะปลูกห่างแต่เราพูนคือเขาเรียกยกอะไรนะ
โคน
พูนโคนขึ้นมาเนาะเรามาเดินดูกัน กล้วยสวนทำไมสวนทำไมถึงรกแต่กล้วย เนี่ยเพราะว่าขอบเนี่ยเราก็จะมีเลย เนี่ยอันนี้ชายขอบน้ำขอบบ่อน้ำเราก็จะแบบนี้เอามาปลูกไว้ข้างๆปลูกห่างอีก ได้อีกบ่อน้ำถึงมาถึงได้800ไงเพราะว่า
ได้800ไง
ชายเล็กชายน้อยมันเป็นเงินหมดสำหรับป๋าแหวง ปลูกไว้ต้นไหนที่แกนแกนแข็งแข็งไม่รัด หยอดไป โอ้โหเนี่ยแข็ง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 ที่เขาบอกกันว่าอีหลองกองแกงมาลองกองแกงนี่พอหยอดเข้าไปดูใบ
ทีแรกมันจะตายอย่างงี้เลย หยอดไป
หยอดไปหยอดไปแล้วก็โอ้โหรัดอ่อนมาก
นี่ดูต้นนี้
รัดอ่อนอันนี้ในเพจ แล้วก็ฝากก็
อาชีพไลฟ์สดอันไหนเนี่ย
เพจ
อ๋อว่าแล้วไม่เห็น
โอ้ยนี่อันนี้ปลูกห่างที่แรก
อันนี้ปลูกห่าง
เราจะเอาของต้นไง
ของเก่า2 ต้นห่าง1 2 3แล้วป่าก็มาใส่ต้น
ถ้าเราวางแผนตั้งแต่ทีแรกนะสวนเรานี่จะเป็นแบบที่ว่า
สวยกว่านี้นะ
สวยงามเลยลูกพี่
ใช่เพราะที่แรกเราจะเอา2 ต้นไง
ตอนเนี้ยมันจะดูแบบเคอะๆเขินๆเนี่ยแต่ว่าก็โอเคอะ ถ้าเราวางแผนตั้งแต่ทีแรกอะ
โอ้ปีเดียว
เสียดายตั้งแต่ทีแรกก็จบไปแล้วนะทำ
ปีเดียวนี่
เดิน
ตำแหน่งที่ทิ้งเลย
ไหน แขนงทุเรียนต้นป่าแสวงแขนงนี่เด็ดตลอดบางคนบอกอุ้ยป่าไม่สงสารต้นทุเรียนเลยอ่ะแต่ป๋าบอกดูป๋าเด็ดดิป๋าแบบ คือเด็ดแบบ ไม่ปานีประนอมบางคนเขาไม่กล้านะเขาต้องกันไกลค่อยๆแงบค่อยๆแงบลูกค้ามาพูดแต่ละคนหนูก็แบบ ป๋าแหวงนี่กระชากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป๋าแต่มันรัดทุกอันกิ่งมันแบบนี้เลยเหรอ
ที่อย่างนี้นั้นนี่ไม่รัดอย่างนี้ดู
ใช่ครับ
ทีแรกไม่รัดต้นนี้ไม่รัดดูพอเราหยอดซอมบี้เข้าไป
แล้ววันนี้เราได้หว่านขี้ไก่ไปอีก
ลงไก่เลยใช่ไหม
ลงขี้ไก่
FC กำลังชมอยู่ขอบคุณนะคะสำหรับ FC ป่าแสวงตอนนี้
ถ่ายให้ดูเนี่ยเราลงขี้ไก่
พอเราลงขี้ไก่เสร็จปุ๊บเราก็มาเลยขี้ไก่กระสอบเท่าไหร่นะ30
ไก่แกบ ไม่รู้นะครับต้อง
20-30 บาทเองอ่ะแบบอันนี้หาซื้อตามใกล้ๆบ้านเลยนะคะไม่ต้องมาสั่งร้านป่าแสวงนะคะแถวบ้านเลยค่ะเพราะป่าแสวงไม่มีขายค่ะ หาซื้อได้เลยแต่แค่จะบอกสูตรเฉยๆไม่ได้ว่าอยากจะขายของอย่างเดียวนะบอกสูตรบอกเคล็ดลับดีๆค่ะ ใครที่มาบอกว่าป่าแสวงอยากจะขายแต่ของอย่างเดียวมันไม่ใช่นะคะอันนี้เราบอกสูตรเลยว่าเนี่ยต้นทุเรียนที่เอามาลงพอนี่เสร็จปุ๊บก็รัดแตกเนี่ย
พร้อมให้คำแนะนำตลอด
แตกให้คำแนะนำได้ตลอด
วันนี้ฉีดยาไปแล้ว
บางคนลูกค้าที่โทรเข้ามาไม่ได้ซื้อของแต่ป่าแสวงก็แนะนำให้นะคะเพราะว่าเขามีตัวยาอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องซื้อยาร้านเราครับ
ใช่ไม่จำเป็นเลยค่ะป่าแสวงแนะนำตลอดนี่
โทรมาติดต่อและให้คำแนะนำได้เสมอครับ
อุ้ยขนาดต้นแข็ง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 นี่มันก็รัดหมดเลยเนี่ย
ยาเลยนะ
7 วันถึง 10 วัน
ฉีดวันนี้ฉีดให้ ร้อยแล้วเนี่ยดูใบ
เราพ่นยาไปดูใบ
ฉีดใบนี่ฉีดแบบ
นี่
อันนี้ครบสูตรนะ อันนี้ครบสูตรนะครับอันนี้ฉีดใส่เพี้ยไฟนะครับ ใส่ยาลานะครับคาเบนนะครับแล้วก็ น้ำตาลทางด่วนนะครับแล้วก็สลาย
ใบนี่มีตัวอะไรไหมป๋าดูใบทุเรียนป๋าแสวงนี่
ไม่มี
อันนี้ใส่ชุดเลี้ยงหลัก
โห เร่งจะอากระชากใบ
เลี้ยงรากกระชากใบ ตึม
ถ้ามันใหญ่จริงๆเหมือนข้างบ้านสมบูรณ์จริงๆแต่ทุเรียนข้างบ้านตอนนี้โดนลมก็ไปเลยอันนี้พี่เลี้ยมรู้สึกทุเรียนส่วนนี้เป็นไงมั่งไหนบอกหน่อย
ไม่เป็นอะไรเลยครับแก
สวยไหม
นี่เหรอครับสวยครับ
ฮะ สวยไหม
สวยครับ
สวยกับทุเรียนกับเจ๊ไหนสวยกว่า
เจ๊สวยกว่าครับ
เอาแล้ววะ
พูดได้ดีทุกคน
พูดดีพูดอีก ดู อันนี้เรายังไม่ได้พ่นยาหญ้าถ้าเกิดเราพ่นยาหญ้าเนี่ยเราจะพ่นอะไรนะป้าที่ทำไม่ให้ทุเรียนตายอ่ะ แบบอยู่กับห่างทุเรียนได้ส่วนใหญ่ใช้ยาอะไรนะ กะอะไรนะ
ยาเราไม่โคตรใจโคตรสูตร
เราพ่นได้ใช่ไหมดูทุเรียน
ได้เรียนไม่ตาย
ปี แต่ที่เสริมๆนี่ก็เราเพิ่งอันนี้มา
ไอ้โปรเตกช่วยพ่นไปข้างไม่ได้
เจอขี้ไก่มานี่มึงเอ้ย
เจอขี้ไก่ไปละ
เดี๋ยวไปดูอีกสัก 3-4 วันนะลูกพี่
ดู 3-4 วันดูขี้ไก่เลยครับ
พุ่งพูดเลย
เดี๋ยวดูนะ ติดตามใครที่ติดตามหรือเป็น FC ป๋าแสวงเจ๊เหมียวรอดูกันอีก2 ปีนะคะส่วนนี้นะคะ ดูดีทุเรียนใบรัดดู กิ่งแต่งเทคนิคการแต่งกิ่งของป๋าแสวงต้องแบบนี้เลยค่ะไปดูที่ลำต้นใกล้ๆป๋าบอกแต่งต้องแต่งแบบนี้เลยค่ะแต่งแบบโล่งๆ
ดูเลี้ยวแขนเลี้ยวกิ่งเลย
แบบนี้เลยค่ะแต่งกิ่งนะแต่งตั้งแต่ปี8-9 เดือนป๋าแหวงก็แต่งแล้ว
นี่ดูนี่มาดูนี่ครับ การแต่งกิ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับการแต่งกิ่งนะครับจากจุดลำต้นนะครับดูครับ ไว้ปลายนิดเดียวนะครับนี่ครับ
ส่วนนี้จะแต่งสวยก็สวนมะขามนะเพราะสวนมะขามเป็นสวนทดลอง โอ้โห สวนมะขามแต่งโหดจัด
ถูกใจเจ๊เหมียวเข้าไปอีกนะครับ
ถูกใจพอเจ๊ไปดูเดินดูสวนมะขามแล้วแม่งไปเกือบหมด
เพราะถ้าไม่ถูกใจเจ๊ไม่หัวเราะดูมาโดนต้นนี้นะครับนี่ครับการแต่งกิ่งนะครับนี่ครับ
ดูได้ดูได้
ฝ่ายจะเป็นได้ก็นานนะครับนี่ครับ
นี่ปลูกทีหลังนะเนี่ย
ไม่ใช่แต่งกันได้ง่ายๆนะครับเรื่องการแต่ง
อันนี้ได้กิ่ง
ทีหลัง
กิ่งนะครับดูครับ
ดูกิ่ง
โตเร็วมาก
ใช่ มันมีประโยชน์ต่อพุ่มเลยนะ
โอ้
แต่จริงเนี่ย
อันนี้ก็เอามาลงใหม่
เห็น ชัดๆเลยว่า
ขนาดอันเนี้ยเราก็มาลง2 ต้นใช่ไหมที่มันตายเราก็กะว่ามันจะไม่รอดแล้วเราซอมบี้มาหยอดป้า
มันก็รัดขึ้นมา
มันก็รัดขึ้นมากลายเป็นติดกันตรงนี้เลยไม่เป็นไรปล่อยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เป็นคู่ไปเลย
ปล่อยไปเลย
นี่แค่ว่าตายแล้วใครเขาปลูกเนี่ยสองต้นเลยเนี่ย
เอามาเสริมไงรัดขึ้นมาอีกเนี่ยเห็นไหม
ไม่ตายอะเนี่ย
ไม่ตาย
เราต้องงัดออกไหมป้า
เดี๋ยวหน้าฝนงัดได้
เนี่ย
เดี๋ยวหน้าฝนเรางัดได้ครู
ตรงเนี้ยทีแรกเรานึกว่าจะตายแล้วนะ ก็เลยเอาต้นนี้มาลง
เออ
กลายเป็นรัดขึ้นมาอีกเนี่ยดู
ตอนเล็กไม่มีใบเลยพี่
เอา
หลังจากที่เอาซอมบี้มาหยอดเอาซอมบี้มาหยอดไง
เอามาเติม รัดมา
กลายเป็นคู่ติดอย่างนี้เลย
ให้มาหยอดซอมบี้ไง
ไม่เป็นไร
มันก็เลยรัดขึ้นมาอีกแล้ว
โอเค ต้นสวยมาก
แสดงว่าซอมบี้มีประโยชน์
มันจะเป็นแบบทรงโล่งๆไปนะทุเรียนที่อื่นเขาจะเป็นทรงแบบว่า
เห็นผลชัดๆเลยซอมบี้เนี่ยต้องยอมเลยอ่ะ
ถ้าเป็นทุเรียนแบบสวนอื่นเขาจะแบบเต็มๆเป็นพุ่มๆนะแต่ถ้าเป็นทุเรียนสวนป๋าแหวงเจ๊เหมียวจะเน้นแบบนี้ เน้นแบบว่าเน้นใบที่ว่ารัดๆแบบนี้เลยดูกันแบบว่าถ้าใบสมบูรณ์ที่รัดออกมานี่ อย่าลืมนะคะที่เจ๊เหมียวบอกไว้ว่าเวลาพ่นใบ การที่เราจะพ่นใบทุกครั้งใบที่ว่าเขาเรียกปีออกมานิดเดียวเราพ่นรอบนึงพอใบเพชรฉลาดรอบที่สองเราก็เริ่มพ่นอีก ใบปีออกมานิดนึงนิดนึงแบบประมาณแค่เนี้ยนิดนิดเดียวอย่างเงี้ย ปีออกมาแบบนิดเดียวแบบประมาณนี้นะนิดนิดเดียวอย่างเงี้ยเราก็พ่นไปก่อนเลยพอใบเริ่มเพชรฉลาดเหมือนอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเขาเรียกว่าเพชรฉลาดและใบแบบนี้เลยใบสวยไม่มีอะไรเราพ่นอีกรอบนึงไม่มีอะไรที่จะมาเกาะใบได้อะบอกได้เลยว่าไม่มีแน่นอน 100% ถ้าเราทำแบบถูกต้องถูกวิธีเราอย่าไปคำนวณนับเลยว่าเราจะพ่น20วันที10วันทีไม่ต้อง โอเค จ้ะเดี๋ยวเราก็รับชมดูกันแค่นี้ก่อนค่ะ ส่วนแปลงนี้ก็จะแบบ เดินเดินไม่ไหว10 ไร่ ดูดิโหแบบรัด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 จริงๆรัดใบงออันนี้คือเราพ่นรอบสอง ไปดูป้าชี้ให้ดู ส่วนนี้เราขนาดส่วนนี้เราแค่ทดลองแล้วนะเดี๋ยวจะต่อท่อมา
เพราะมาตอนต้นปีเราอัตคัดน้ำไง
ใช่ถ้าเราไม่อัตคัดน้ำเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูใบ
ขาดแคลนน้ำ
ขาดแคลนน้ำใบกิ่งจะหักเลยอ่ะ
อันนี้คือช่วงที่เราขาดแคลนน้ำ
กิ่งมันแบบโน้มเลยแบบใบมันรัดออกมาโอ้ยสวย แล้วดูใบดิเพราะอันนี้ใบเพชรฉลาดใช่ไหมใบสองดูใบได้
ไปแล้วเนี่ย
ฉีดใบโอ้โหแบบดูใบนะใบทุเรียนป่าแสวงจะเป็นแบบนี้นะเน้นเลยค่ะว่าแบบใบจะเป็นอย่างนี้
นี่พอใบเพชรลาเนี่ยต้องฉีดแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ฉีดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนี่
ก็จบแล้วทีนี้เหลือใบแก่แล้ว
โอเค
พอใบแก่ก็จะฉีดแล้ว
พอใบแก่แล้วฉีดไหมปะไม่ฉีดนั่นแหละ
แล้ว
แล้วก็พอแก่เสร็จไม่ฉีดแล้วปีออกมาอีกฉีดอีก
ปล่อยให้มันรัดออกมาอีกแล้วก็
นั่นแหละทุกครั้งป้าจะบอกว่าปีออกมาเราต้องพ่นเลยเพราะกันแมลงอะไรมากินให้ใบมันเป็นหยักๆโอเคจ้าเจ๊เหมียวขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะคนที่ ที่เป็น FC เจ๊เหมียวกับป๋าแสวงนะคะ